คลิปนี้ครับเราจะพาไปชมนะครับเจ้า VX80 นะครับกับ Difflock หน้าหลังนะครับ เนินนี้โอ้โหดูแบบนี้นะครับ ใครที่เคยไปเที่ยวครับต้องบอกก่อนนะครับ ลื่นมากๆนะครับ แล้วก็ ชันพอสมควรนะครับ ระดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปครับว่าพี่อ้วนเราเนี่ยจะขึ้นได้ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ ใส่คอไฮขึ้นมา มันจะได้ไม่ต้องปั่นเยอะพอปั่นแล้วมันจะปิ้นก็เปิดแอร์แล้วก็เดินมา
นั่นแหละพี่ชายซ้ายขวาหน่อย มาแล้ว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  มาแล้วมาเลยมาเลย ยาวเลยนะอย่าผ่อนนะยาวเลยยาวเลยอย่าผ่อนยาว ไปไปยาวเลยอย่าผ่อนอย่าผ่อน ไปอย่าผ่อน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 